สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยค่ะและด้านหลังนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีค่ะใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าหรือว่าป้อมพระจุลนะคะซึ่งเป็นป้อมที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทยนะคะในสมัยสงครามล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตกและเป็นที่ยิงต่อสู้ข้าศึกในสมัยรศ112ด้วยค่ะ และภายในป้อมพระจุลแห่งนี้นะคะก็มีหลายสถานที่เลยน่าสนใจให้ทุกท่านได้มาเยี่ยมชมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนี้นะคะก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์ชุดจอมทัพเรือนะคะซึ่งตั้งโดดเด่นสง่างามอยู่กลางลานป้อมพระจุลแห่งนี้เลยค่ะและด้านหลังของพระบรมราชานุสาวรีย์นี้นะคะก็คือป้อมพระจุลที่มีการจัดแสดงปืนใหญ่ที่ใช้ในการรบในสมัยนั้นนะคะหรือว่าป้อมปืนเสือหมอบถึง7กระบอกด้วยกันค่ะและด้านขวามือนี้ค่ะก็คือพิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองนะคะซึ่งเป็นเรือรบประจำการที่มีอายุการใช้งานนานที่สุดในกองทัพเรือถึง60ปีเลยค่ะและได้ปลดประจำการนะคะมาอนุรักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยกันค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอุทยานประวัติศาสตร์ทหารเรือที่มีการจัดแสดงภาพการรบในสมัยนั้นนะคะและเนื้อหาการพัฒนากองทัพเรือรวมไปถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะและมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะที่หลายท่านเลยอาจจะยังไม่ทราบว่ามีที่ป้อมพระจุลแห่งนี้ด้วยนะคะนั่นก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติเชิงอนุรักษ์ป่าชายเลนนั่นเองค่ะ และที่ป่าชายเลนป้อมพระจุลจอมเกล้าแห่งนี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ทรงปลูกป่าชายเลนในวโรกาสที่เสด็จมาทรงเป็นประธานเปิดการแข่งขันเดินวิ่งกระทรวงการต่างประเทศกองทัพเรือเพื่อมูลนิธิพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2545 อีกด้วยค่ะนับได้ว่าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะคะต่อกองทัพเรือเป็นอย่างยิ่งค่ะ และนี่นะคะเราก็มาอยู่บริเวณของเส้นทางศึกษาธรรมชาติเชิงอนุรักษ์ป่าชายเลนป้อมพระจุลจอมเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะด้านหลังแห่งนี้เองนะคะนั่นก็คือป่าชายเลนค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันค่ะว่าป่าชายเลนก็คือระบบนิเวศที่ประกอบไปด้วยพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์หลายชนิดเลยค่ะดำรงชีวิตร่วมกันในสภาพแวดล้อมที่เป็นดินเลนน้ำกร่อยเนื่องจากอยู่แนวเชื่อมต่อระหว่างน้ำจืดและน้ำทะเลค่ะเกิดเป็นน้ำกร่อยขึ้นมานั่นเองค่ะ และนอกจากต้นโกงกางนะคะที่พระองค์ได้ทรงมาปลูกที่ป่าชายเลนป้อมพระจุลจอมเกล้าแห่งนี้แล้วนะคะทางกองทัพเรือค่ะยังได้สนองพระดำรินะคะในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริณสัตหีบค่ะซึ่งน้องแทนนะคะก็จะนำเรื่องราวนะคะของโครงการอพสทมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งฝากทุกท่านติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ